สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหยึงนะคะเนาะเดินทางมาหาคุณพ่อหยึง งวดประจำวันที่1 มิถุนายนพ.ศ. 2565คุณพ่อหยึงเพิ่นก็สิเลี้ยง บุญบ้านเนาะค่ะเนาะเลี้ยงบุญบ้านกลางบ้านเขาเรียกค่ะท่านผู้ชม เลี้ยงบุญบ้าน คุณพ่อหยึงเพิ่นฝันดีล่ะค่ะท่านผู้ชม ฝันดี ฝันเห็นผีปอบค่ะท่านผู้ชม ผีปอบมาเต็งหน้าเอิกเลยค่ะท่านผู้ชมสิขึ้นมาเต็งหน้าเอิกคุณพ่อหยึงอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ผีลูกชายก็มาหา ผีลูกชายมาหา มาเข้าฝัน อยากได้บุญ มาบอกเลขคุณพ่อหยึง เลข3โตว2โตวค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีหรือตัวใดก็ไปฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ กลับไปเบิ่งคลิปของคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคั่ะ
บ
คุณพ่อหยึงสวัสดีค้่ะ
โอ เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันเป็นไหนบอกเลข50คือผิดพลาดแค่น้อยเดียวคุณพ่อ
ผิดพลาดเนี่ย <laughs> มันขึ้นหกมันขึ้น06เนาะ
มันขึ้น06 50 6006เนาะคุณพ่อเนาะ
เนี่ย
โอ้ย
มันขึ้นไปมันขึ้นไป
แต่อันฝันว่า สอนรถมอไซค์ไปกับหมู่3คนเนาะเที่ยวก่อนน่ะเนาะ
แม่น สอนไปสามคนมันน่ะเลขทะเบียนรถปัญหาศูนย์มันนี่
โอ้ แต่ 50
ว่านึกว่ามันจะขึ้นไป06
ครับ มันแหกโค้ง
แหกโค้ง
FC เพิ่นก็ว่าแหกโค้งกะ เลขมันก็สิกลับกันเพิ่มขึ้นไปเป็นเลข6เพิ่นว่า
อ่า
โอ้ยเพิ่นว่าเฮาแปลบ่เป็นเองเพิ่นว่าเนาะครับเนาะแต่บ่าวแอมเราทงนี่ก็แปลบ่เป็นคือกันล่ะครับท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัย FC ได้หลายเนาะครับ ท่านผู้ชมเนาะนี่ก็มาถามพ่อหญิงเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีบ่ครับคุณพ่อฝันว่าจังไดก็เว้าสู่บ่าวแอมเราทง
โอ้ยพันว่า
กับ FC ฟังแหน่
อันนั้นพันว่า อันนั้นผีปอบมาหา ผีปอบมาก็มาดำมาอีกว่า
มาอีกแล้ว
ขึ้นมาถึงเฮือนบัดเนี่ยขึ้นไปเต็งเต็งดิ้นยังไงก็บ่ออกดิ้นยังไงพืชบักใหญ่บัดนี้ พืชบักใหญ่ ออกทันทีเลยบัดนี้เกือบตายว่ะ
อืมเกือบบ่รอด
<laughs> เอาบ่รอด
<laughs> โอ้ยเกือบบ่รอดเป็นตาที่ตน
เกือบไว้บ่รอดว่ะ
คือบ่หาแม่บ้านมานอนนำแน่ล่ะคุณพ่อ
ผีปอบมันใส่ชุดขาว
โอ้พี่ปอบใส่ชุดขาว
ชุดขาวเลยบัดนี้
ว้ายครับ
ผมยาวหากลาก <laughs> ผมก็ยาวเพราะผม
ผมก็
เล็บก็ยาว
เล็บมือก็ยาว
มือตีนยาวหมด
ว้าย
ใส่ชุดขาว
มันปอบแก่แล้วตัวนี้ท่านพ่อ
<laughs> พอมันแก่แล้ว
เก้าหัวเก้าหางแล้วตัวนี้ ปอบใหญ่แล้วตัวแก่แล้วได้นี่คันถ้าแนวนี้
มาครับมากับมาดำใหญ่
หมาดำตัวบักใหญ่อีก
มาดำก็ต้องบอกใหญ่
โอ
ถึงไปถึง้เฮือนนะห้วยมันจะมาเต็ง
ย
ของตายตัวเนี่ยว่านอนอยู่
สิมาเต็งกินตับโดนแล้วนี่
นั่นน่ะนอนอยู่ผู้เดียวนะ
โอ้ย
มันก็พืชบักใหญ่เลย
ครับครับครับ
พืชออก มันก็นอนบ่หลับไปโดนเติบ อ่ะ นอนบ่หลับเลยว่ามันก็ยังอันเนี้ยมันยังเดึกอยู่ตัวนี่ว่านอนไปอีกนะเบิ่งนาฬิกานอนไปอีก นอนไปอีกบัดนี้ ไปอันนั้นฝันเห็นลูกชายมาบัดนี้
ผีลูกชาย
มีลูกชายมาบัด
โอ้
เพิ่นอยากมาได้ส่วนบุญส่วนกุศลเพิ่นว่า
ครับผมครับผม
<laughs> เพิ่นว่านะขอบุญส่วนบุญส่วนกุศลนะเพิ่นอยากได้นะ
ครับ อืม
อันก็เลยว่านอนไปอีกบัดนี้นอนไปอีกบัดนี้ก็ ก็เลยว่าจะมาบอกเลขพ่อก็น่าเพิ่นว่าจังซี่นะ
ห่วย
<laughs>
บอกเลขจักตัวล่ะคุณพ่อ
เพิ่นอยากมาบอกเลข3โตเพิ่นแล้ว3โต2โตเพิ่นละ
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวห่วย
แม่น
ตัวไหนเนาะบาดนี้คุณพ่อบอก FC นะครับคุณพ่อ
<laughs> เพิ่นก็ว่าอันนั้น829เด้อเพิ่นว่า
829
กับ52เด้องวดนี้เพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นว่าซั่นล่ะ
แน่ อืมมาบอกคืนได้นี่ครับคุณพ่อ
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
แม่น
โอ
ฝันตองงวดเล้ยนะ
ย ปกตินี่มาแต่คืนวันพระเนาะ
แม่นเนี่ยเพิ่นเมื่อคืนเพิ่นมา พอดีผีปอบมาก่อนนะเพิ่นก็เลยมานำก้น
โอ้ตามมาสงสัยสิฮู้แล้ว
เพิ่นฮู้แล้วว่าผีปอบมาหาพ่อ
โอ้โอ
มันก็เลย้ตามสิมาอันนั้น
ยมาซอย มาซอยมาขา
สิมาขามาหยังสิมาอันล้างแค้นล้างหยังก็ฮู้นะเพิ่น
เออ <laughs> โอ้ยแบบคือในหนังเลยเนาะคุณพ่อเนาะ <laughs> เรื่องเล่าวของคุณพ่อยัง
เนาะ
FC เจ็บคิงหนักเติบได้คุณพ่อ
แม่นแม่นเจ็บเคียงแล้วมันผิดแต้มเดียวเนาะ
มันผิดแต้มเดียวมันผิดแต้ม
50มันเป็น60 06ไหม
อืม ครับ
ก็ขึ้นไปแต้มหนึ่ง
อืมมันก็ขึ้นไปแต้มหนึ่งครับ
แต่ว่า
อัน
เนี่ยมัน
เลขควายที่ถูกเบื่อตายมาชนเสาเฮือนก็แปลเป็น14ก็ออก12
12มันเป็น12
<laughs> บุญมีแต่กำบังแท้คุณพ่อ
1 13 14มันออก 12
อืม อืมครับครับแม่นอยู่ครับ
มันก็นะ
ลูกชาย หึเอาเว้าต่อครับ
เพิ่นก็ว่าด้านนี้แล้วเพิ่นก็มาบอกเลขนั่นล่ะลูกชายก็เด่น
ครับ
เพิ่นก็ว่าตัวนี้ล่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซั่นล่ะแต่มันก็ งวดนี้ล่ะงวดสิมานี่ล่ะ
วันที่1มิถุนายน
แม่นอยู่วันที่1นี่ล่ะเพิ่นว่า
พศ2565ครับ
แม่นแม่น
ตัวไหนกว่าครับ
829กับ52เพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ
82 อืมว่าแนวนี้
แนวนั้นเพิ่นว่า เพิ่นก็ บอกจังซั่นเนาะจักสิว่าจังได๋
ครับครับเพิ่นก็บอกแนวนี้
แม่นเพิ่นก็
เว้าเป็นตัวเลขออกมาเลยบ่
บอกเป็นตัวเลขออกมาเลย
ฮ้วย
เพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเพิ่นว่า
อืมคุณพ่อก็สิทำ
เพิ่นก็สิบอกแม่นตัวเพิ่นจะมาบอก
อืม
เลขเนาะเพิ่นก็อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเพิ่นว่า
ครับครับ สิได้โชคสิได้โชคใหญ่แล้วล่ะ
แม่น
สิได้โชคใหญ่ล่ะคุณพ่อสิได้โชคใหญ่แล้วล่ะเพราะว่า
แม่น
โอ้พ่อหญิงเพิ่นก็สิเฮ็ดบุญเด้อครับเด้อท่านผู้ชม
อ่า
พ่อหญิงเพิ่นก็สิเฮ็ดบุญนะครับท่านผู้ชมเอาหมอโอ้คุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม ใช้เอามีดโยโจ้ค่ะ
แต่คุณพ่อหมอแหกถวยบ่วงกองจาน
โอ้ยเพิ่นสิมาทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้านเนาะ
งานเพิ่นสถานที่อยู่นี่มาตั้งมานี่มันมีสถานที่
โอ้ก็ทำบุญบ้านเนาะพ่อหญิงนี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อ่านี่มันกว้างขวางอยู่นี่นะ
พระก็สวดอยู่ในบ้านพ่อหญิงเลยเนาะ
สวดอยู่นี่ละกลางเต็นท์อยู่นี่หน้าบ้านนี่ละ
โอ้ยพอดีทำบุญไปในตัวเนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs> ทำบุญ
ทำบุญก็สิได้โชคล่ะครับ
ทำบุญอันนั้น ตักบาตรบ้านว่าง่ายๆนะ
อืมตักบาตรบ้าน
สาโบราณนะ
ตักบาตรบ้านทำบุญบ้านเนาะ
ทำบุญบ้านนะ
อืมครับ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 
มาเลยมันจะมีที่มีหยังอยู่นี่นะ
ครับ
กว้างขวาง
ครับ
มีเดินมีหยัง
เดินหน้าบ้านเนาะกว้างขวางเนาะ
งาน งาน มันบนอื่นบ่มีสถานที่
อืม ครับครับ
ที่เหมาะสมนะ
ครับผม
ทำนี่สุปีละเฮ็ดอยู่นี่สุปี
อืม
ตลอดมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เท่าซุมื้อ
อืมบาทนี้เลขตัวนี้ที่เขาล่ะครับผม829ที่พ่อคุณพ่อ
<laughs> แม่น
829กับ52เนาะ
แม่น
โอ้งวดวันที่1มิถุนายนพศ 2565เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม อืม อืม
ก็ลองซื้อกับพ่อหญิงตามกับพ่อหญิงอีกลองเบิ่งครับ มักกะจัดคัดกะพานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
คันถ้าบ่มักก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางบัดหามันเข้ากับความฝันท่านผู้ชม เนาะครับเนาะมักเลขชุดนี้ผีลูกชายมาบอก ผีปอบมาเฮ็ดจังไดอีกครับ
อีปอบมันก็มาเต็งหั่นล่ะมาเต็งหน้าเอิกหน้าหยังนะเพิ่นก็สิมาขานนะ
สิมาหาลายกินตับ
หวัง <laughs> หวังว่าสิมาหาไล่มาขาทิ่มนะ
ป๊าดโธ่
อันนี้พอดีก็ลูกชายก็มา
คือจังให้คักแท้
ลูกชายหัวข่าวว่าสิว่า ผีหูกันเนาะลูกชายก็นำมา
ครับ โอ้ย
สินำมาขามาหยังนะขาผีปอบนะ
จักสิ ครับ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 
นำมาบอกเลขพร้อม
มาบอกเลขนำ
<laughs> เนี่ย
ถือโอกาสมาบอกเลขนำเนาะลูกชายเนาะ
มาบอกเลขพ่อนำ
อืม
อืม
นี่โอ้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ จักสิว่าแนวใด ไม่ได้ฝันแนวโหดๆเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม แม่นมีแต่พันเอาหนวด
เพราะว่าแหกขี่รถมอเตอร์ไซค์แหกโค้งกับหมู่กัโอ้
สุด สุดก่อนก็
ครับ
หวานหลายเฮือน
<laughs>
แล้วก็ เกือบไปแล้วว่านะมันก็ผิดไปแน่เนาะ
อัน500กับ06กับขนแตกเนาะ
ผลแตก
ระยะเผาขนแห้งครับท่านผู้ชมเลย อ๋อไก่มันพี่ปอบมาแล้วบ่นี่คุณพ่อนี่ไก่มันห้องจอกๆนี่
บ่ ไก่มันก็ห้องนี่ซั่นละ
เพราะว่าพี่ปอบมาได้ไก่บ่
มันตื่นท่วงไป
โอ้อัน ใหญ่เราเอามีดมาส่งครับท่านผู้ชม มันห้องมันท่วงมันท่วง อ่ะบ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อเนาะก็แก้มือใหม่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับ ก็มีเขามีรุดกันธรรมดาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันก็บ่อันคือว่าล่ะ
ครับก็ขอโทษ
แก้มือใหม่
ขอโทษขออภัย FC เนาะครับเนาะถ้ามัน
อืม อืม
มีโชคใหญ่งวดนี่ก็ได้ครับเพราะว่าพ่อหยังเพิ่นทำบุญบ้าน
อืม
เนาะครับเนาะทำบุญกลางบ้านอยู่ในบ้านตักบาตรสวดบ้าน
อืม บ้านบ้าน
สวดปัดเป่าอาถรรพ์ให้ผีสางข้างไล่ออกหนี้ สิ่งที่บ่ดีออกหนี้ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
งาน
ครับผมครับผมโอ้
อืม
ทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่อหยึงหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูล ดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวกับ FC สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวขอบคุณพ่อหยึงหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อหยึงขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหยึงค่ะเลขของคุณพ่อหยึงเนาะค่ะเนาะก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะผู้ใดมากระจัดพัดกระพานเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดผัดก็ผ่านค่ะ เลขคุณพ่อหยึงผีลูกชายมาบอก ผีลูกชายมาบอกเนาะค่ะเนาะ82952 82952ประจำงวดวันที่1มิ.ย.65ค่ะท่านผู้ชม ไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชค มันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆ สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ